嫌です。
อ๋ออ๋ออ๋อมาเก็บเพื่อนกันละโอเค สวัสดีอยู่กับ NTK นะนี่คู่แกลวิดเกมแค่ชิ่งแล้วผมจะคู่วันนี้จะมารีวิวแล้วกัน มาสอนวิธีการลงนี่นะครับ วิธีการแบบเอาแล้วนะ เนี่ย เขาเรียกว่าธีมของเครื่องนะครับธีมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ ซึ่งทำไงให้มันไม่บั๊กนะ ให้มันไม่บั๊ก ก็อันนี้เสียงไม่ชัดก็อย่าว่ากันตอนนี้ ไมค์เริ่มมีปัญหาแล้วกูก็เป็นหวัด โอ้โห ซ้ำสอง ให้กดมาหาที่นี่ครับUniversal Theme Patcher แล้วเมื่อได้หาได้ กดโหลดไปเลย หาโหลดเอา ไม่ง่ายนะ เมื่อตอนโหลดเสร็จแล้วอ่ะ เนี่ย ถ้าสำหรับใครที่มันมาเป็นไฟล์แบบพวก zip อะไรแบบเนี้ยนะ zip หรือ WinRAR ก็แตกไฟล์มาก่อนนะครับ แตกไฟล์ได้ปุ๊บก็จะได้ไฟล์มา อย่างนี้นะ ก็คลิกเข้าไป ตรงนี้จะเป็น Universal Theme Patcher นะครับ ซึ่งใครจะใช้อันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมใช้เนี่ย อีกอันหนึ่งมันเป็นยังไงไม่รู้ แต่อาจจะขั้นสูง เลือกภาษาเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป
本当に頼ってしまってもいいですか？
ฮะ what อันนี้นะครับ คือนี่เมื่อกี้อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าผมเคยเข้าทำไมเป็น86อ่ะ
本当に頼ってしまってもいいですか？
อ้าว
本当に頼ってしまってもいいですか？
อันนี้เป็นผลของเสียงธีมนะครับ ไม่รู้ว่าจะโดนอะไร โดนลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่า เสียง มาช่างเถอะ ก็คือนี่นะ ยังไงก็ตามเข้ามาใน64บิตเนี่ยแหละ อาจจะไม่มีขึ้นแต่ผมนะ ของผม อาจจะเป็นเพราะว่าลงมาก่อนแล้ว มากดที่ patch นะครับ patch กดรัวๆเลยนะ กดรัวๆก่อน เพราะว่าถ้าเกิดกดทีละอันเนี่ย บางทีแบบกดอันนี้ปุ๊บ แล้วมันจะมีให้ขึ้น restart เครื่องตอนนั้นแหละ ผมคิดว่านะ ถ้าเกิดไม่ restart ตอนนั้น แล้วแบบค่อย restart แบบ นี่ไง ไม่ restart แบบที่มันมีให้ขึ้นมาว่ากด no ไปก่อนประมาณนั้นน่ะ แล้วค่อยมา restart รูปแบบ restart ธรรมดาทีหลังอ่ะ ผมกลัวว่าบางทีมันจะมี bug ไง เพราะงั้นพยายามกดรัวแบบกดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะ แล้วมันก็จะขึ้นให้ restart แบบรวมยอดเป็นอันเดียวกันเลย แล้วก็ restart นะครับ ส่วน restore นี่คืออะไร restore นั้นก็คือแบบ จะลองใหม่นะครับ ถ้าทำผิดพลาดอะไรตามวิธีก็ restore มันก็จะมีขึ้นให้แพ็กใหม่ เหมือนกับเป็น uninstall อ่ะ รีใหม่อ่ะ รีระบบใหม่ เมื่อ restart เสร็จแล้วนะครับ restart เสร็จแล้ว อันนี้สำหรับ Windows 7 นะ ก็กดขึ้นมาแล้วก็เปิดดูทีมได้เลย ซึ่ง ปกตินะถ้า อะไรนะ ถ้าเกิดโหลดมาตรงเนี้ยมันจะไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ตรงแถบ taskbar เนี่ย มันมักจะเป็นแบบรูปแบบไงอธิบายไม่ค่อยถูกเหมือนกัน ซึ่ง มันก็มีคลิปแค่นี้แหละ ผมไม่รู้จะลงอะไรไง ซึ่ง ผมสอนแล้วแบบน่าฟังไม่น่าฟัง เข้าใจไม่เข้าใจก็อย่าว่ากันนะ แล้วก็นะ ก็จะมีพวกแท็กเสียงอะไรแบบนี้ ส่วน ผมช่วงนี้ไม่ค่อยมีคลิปอะไรลงก็เลยคลิปสอนนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนไอคอนตรงนี้การลงแบบ skin Steam อะไรแบบนี้ และการลงโปรแกรม PPSSPP สำหรับใครที่รู้จักตอนที่ผม cast อยู่ใน NTK Project ผลงานฟุ้งซ่านแล้วลานเทพเจ้านั่นนะครับ โอเคนะ